อืม ครับ ก็ผมเป็นมาทั้งสามรุ่มอ่ะแม่กลองเจ้าพระยาท่าจีนเป็นหมดแล้ว <laughs> แล้วก็ผมทำวิจัยชายฝั่งทะเลตะวันออก ป่าสักสแกกังทำหมด เพชรบุรีก็มี
อย่าเปลี่ยนไปบางเขานะ โอ้ย หนูขออนุญาตนะคะ
เชิญไงแล้วเลย
โอเคนะ อ่ะ
พี่สิงห์เอายังพี่สิงห์
พี่สิงห์เอาย่าง เออ อ่ะค่ะ
ครับขอให้อาจารย์พูดถึง สถานการณ์น้ำที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้กันครับ
ครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าปีนี้สถานการณ์น้ำก็ เป็นค่อนข้างปกติมากกว่าปกติเล็กน้อยนะครับถ้าดูตามสถานการณ์ก็คือว่าเมื่อตอนต้นฤดูช่วงพฤษภาคมมิถุนายนเนี่ยก็น้ำมากปกติน้อยมันก็มา น้อยเล็กน้อยช่วงกรกฎาคมจนถึงต้นต้นสิงหาแต่ตั้งแต่กลางสิงหามาจนถึงกันยาเนี่ยฝนก็เข้าสู่ภาวะค่อนข้างปกติแล้วก็มีแนวโน้มว่าเดือนตุลาเนี่ยฝนจะมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเองเนี่ยในฐานะเป็นรองประธานลุ่มเจ้าพระยาด้วยนะเป็นนักวิจัยด้วยในของวช.ด้วยแล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ในศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าภาคกลางด้วยนะครับก็คงเล่าให้พวกฟังได้ว่า เรามีการเตรียมการเพื่อรองรับน้ำและรับอุทกภัยสำหรับ ภาคกลางแล้วก็จริงๆเรารับไม่ใช่ภาคกลางอันเดียวนะเรารับแปดลุ่มน้ำเลยปิงวังยมน่านสแกกัง ท่าจีนเจ้าพระยาป่าสักเราถือว่าเป็นกลุ่มลุ่มน้ำเดียวกันมันต้องวางแผนร่วมกันเรามีการทำงานอย่างเงี้ยมาประมาณสักหลายปีแล้วนะครับซึ่งในปีนี้เราก็มีการเตรียมการแต่ต้นฤดูนะครับมีการพร่องน้ำนะครับมีการเตรียมทุ่งรับน้ำนะครับซึ่งทุ่งรับน้ำเนี่ยเราจะใช้เป็น พูดง่ายว่าทางออกสุดท้าย ถ้ากรณีว่าน้ำมันมากเกินซึ่งปีนี้อาจจะใช้ทุ่งรับน้ำในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนะครับก็มีแต่ว่าไม่เรื่องกังวลเรามีการเตรียมการไปแล้ว ก็เลยอย่างนี้ ปีนี้เนี่ย พายุที่ส่งผลต่อภาคกลางจริงๆยังไม่มี นะครับที่ผ่านมาก็มีพายุวิภา ซึ่งประมาณประมาณปลายกรกฎาคมต่อสิงหาช่วงนั้นก็ส่งผลต่อภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานตอนบนนะครับซึ่งตอนนั้นแม่น้ำน่านเองเนี่ย ก็มีฝนตกหนักมากแม่น้ำ โขงเหนือหรือแม่น้ำกกอะไรนี้ก็มีฝนตกหนักมากนะครับ ตรงนั้นเองเนี่ยก็เป็นการจัดการโดยเฉพาะยิ่งท่านจะพบว่าความเสียหายณปัจจุบันเนี่ยเป็นความเสียหายลุ่มน้ำยม นะครับซึ่งไม่มีตัวที่จะพักน้ำได้ก็สุโขทัยก็ท่วมประมาณหนึ่งรอบหรือสองรอบแล้ว ตอนนี้สุโขทัยเองเนี่ยมีทุ่งรับน้ำในลุ่มน้ำยมอยู่เขตพิษณุโลกรอยต่อพิจิตรนะคือทุ่งบางระกำตอนนี้น้ำเต็มหมดแล้วนั่นหมายความว่างวดนี้ถ้ามีพายุนะครับที่จะเข้านะครับเราเรียกพายุบัวลอยนะซึ่งพายุที่ที่ที่กำลังจะเข้าประเทศไทยที่จะส่งประเทศไทยณเวลานี้อาจจะไม่รุนแรงแต่พายุบัวลอยที่ตามมาหลังเนี่ยที่จะเข้าอีกประมาณอาทิตย์เนี่ยอันนี้น่าจะส่งผลเยอะนะครับแต่เรายังไม่แน่ใจว่าผลที่มันจะกระทบเนี่ยมันจะกระทบต่อภาคกลางหรือภาคอีสานภาคเหนือตอนบนนะครับแต่แน่นอนว่า ถ้ากระทบแม่น้ำยมเนี่ยก็เสียเยอะเพราะแม่น้ำยมตอนนี้ทุ่งรับน้ำเต็มหมดแล้วถ้ามาเท่าไหร่ก็ต้องไปแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา กับแม่น้ำท่าจีนหรือภาคกลางตอนล่างอันเนี้ยเราเตรียมการไว้ค่อนข้างจะมั่นใจ เพราะว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราเร่งระบายน้ำผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา ลงทะเลจะเห็นว่าเราปล่อยไอ้น้ำเนี่ยตามประมาณสัก สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะครับเพื่อให้มั่นใจว่า ตอนนี้เนี่ยบริเวณ ทุ่งเจ้าพระยาหรือบริเวณลำคลองสายต่างๆแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมที่จะรับน้ำ ก็เรียนไปอย่างนี้ ตอนนี้ถามว่า ในช่วงหนึ่งเดือนสุดท้ายของหน้าฝนเนี่ยเราเตรียมการอะไรไปบ้างนะครับอันแรกก็คือเขื่อนสิริกิติ์ตอนนี้ ความจุปกติมันอยู่ประมาณสักแปดร้อยเก้าร้อยล้านซึ่งเรามั่นใจว่าจะรับพายุได้หนึ่งลูกสบายๆพายุหนึ่งลูกเนี่ยอาจจะประมาณสักห้าหกร้อยล้านแล้วเรายังมีตัวรับเขาเรียกว่า ฟลัดของ ตัวของ เขื่อนสิริกิติ์เนี่ยได้อีกเกือบพันล้านนะครับก็มั่นใจว่าเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยไม่มีปัญหาถ้ามีพายุมันจริงเขื่อนสิริกิติ์สามารถจะดึงน้ำไว้ได้ไม่ปล่อยน้ำลงมาให้กับเดือดร้อนภายล่าง ส่วนถ้ามีกระทบต่อเขื่อนภูมิพลเขื่อนภูมิพลเนี่ยความจุเหลือประมาณสัก แปดเก้าร้อยล้านนะครับเราก็มั่นใจว่าพายุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยน่าจะไม่ส่งผลต่อเขื่อนภูมิพลเท่าไหร่แต่เราก็เตรียมการไปแล้วเพื่อไงตอนนี้สองอันนี้อยู่แล้ว ตอนนี้ที่กำลังเร่งระบายน้ำอย่างมากเพราะมันจะส่งผลต่อภาคภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางคือเขื่อน เอาแควน้อยที่พิษณุโลกมันจะลงแม่น้ำน่านตอนนี้เร่งระบายน้ำเต็มที่เพราะน้ำมันค่อนข้างเต็มเต็มจากพายุที่มันเข้าหรือว่าเอ่อเรื่องร่องมรสุมที่มันเข้าตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมายังเขื่อนป่าสักเองก็ระบายน้ำมาก ระบายน้ำประมาณหกสิบหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวันทีหรือวันประมาณวันละห้าสิบกว่าล้าน ตลอดหลายวันที่ผ่านมาเพื่อให้มั่นใจว่าถ้ามีพายุเข้าในช่วงเวลาเนี้ย น้ำเนี่ยจะไม่กระทบนะครับเพราะว่าเราจะให้น้ำช่วงนี้ผ่านไปก่อนเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่น้ำทะเลเนี่ยลงต่ำเราพยายามจะระบายให้เร็วที่สุดน้ำทะเลขึ้นสูงครั้งประมาณสักวันที่สิบ ตุลาเรามั่นใจว่าเราระบายน้ำที่มันพูดง่ายว่าจะให้มันผ่านไปก่อนเนี่ยเพื่อว่ามีความสามารถในการรับพายุที่อาจจะส่งผลกระทบต่อภาคกลางหรือภาคเหนือตอนล่างเนี่ยได้ อีกประการหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ ในแม่น้ำท่าจีน นะครับซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกแล้วก็คลองผันน้ำฝั่งตะวันออกก็คือคลอง ชัยนาทป่าสักและคลองระพีพัฒน์ต่างๆที่จะลงทะเลบริเวณจังหวัดสมุทรปราการอะไรเงี้ยก็ ผันน้ำลงทะเลตามศักยภาพนะครับเต็มที่แล้ว ที่สำคัญก็คือว่าณเวลานี้เราได้พองน้ำหน้าเขื่อนเจ้าพระยา ไว้ที่ระดับประมาณสิบห้าเมตรสามสิบเซนซึ่งปกติเขื่อนเจ้าพระยามันจะเก็บน้ำประมาณสักสิบหกเมตรกว่าแต่ตอนนี้เราพองไว้สิบห้าเมตรกว่าเพราะว่า เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย ถ้ารับน้ำเพิ่มไปหนึ่งเมตรเนี่ยมันจะรับน้ำได้สามสิบล้านเรามั่นใจว่าเราสามารถดันถ้ามันจำเป็นจริงๆเขื่อนเจ้าพระยาน่าสามารถดึงน้ำไปหน้าเขื่อนได้ประมาณสักสองเมตรก็คือหกสิบล้านเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะจัดการตรงนี้ได้ สุดท้ายถ้าทั้งหมดที่เราว่ามาเนี่ยยัง จัดการน้ำไม่ได้เนี่ยเราก็จะมีช่องทางสุดท้ายซึ่งเราเตรียมการไปแล้วก็คือว่าเราจะมีทุ่ง ทุ่งรับน้ำนองเนี่ยตอนนี้ พื้นที่ตอนล่างเนี่ยมันเหลือเก้าทุ่งนะครับก็คือตอนบนทุ่งมารกรรมตัดไปข้างล่างนี่เหลือเก้ามันจะมีทุ่งในเขตจังหวัดลพบุรีซึ่งบางกลุ่มบางแก้วอะไรเงี้ยทุ่งในเขตพระนครศรีอยุธยาต่อกับอ่างทองนะครับมันจะมีฝั่งตะวันออกก็จะเป็นทุ่งมหาราชทุ่งพวกนั้นนะครับส่วนทุ่งที่ใหญ่มากๆรับน้ำได้มากคือทุ่งฝั่งตะวันตกนะครับบางบานทุ่งผักไห่ทุ่งเจ้าเจ็ดนะครับ ก็มันจะมีทุ่งอีกทุ่งที่เกี่ยวกับแม่น้ำท่าจีนคือทุ่งโพพยาทุ่งโพพยาส่วนใหญ่มันจะรับน้ำจากน้ำท่าจีนตัวตัวเองนะครับนะทุ่งโพพยาก็อยู่ท้ายตัวเมืองสุพรรณนะครับตรงบริเวณอำเภอบางปะมานะครับรอยต่ออำเภอสองพี่น้องอำเภอเมืองตรงนั้นนะครับส่วนทุ่งที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้นี่ก็คือรอยต่อระหว่างอ่างทองกับอยุธยาตัวใหญ่อยู่อยุธยาเป็นหลักนะครับอ่างทองแล้วก็มีทุ่งที่อยู่เขตของ บ้านหมี่อะไรเงี้ยแถว ลพบุรีเล็กน้อยนะครับตรงนี้รับน้ำได้มหาศาลตอนนี้น้ำมีอยู่ทุ่งทั้งหมดนะครับทว่าเก้าทุ่งด้านล่างนี่นะ ไม่รวมทุ่งบางระกำทุ่งบางระกำตอนนี้เต็มไปแล้วนะครับที่แม่น้ำน่านที่แม่น้ำยมเต็มไปแล้วส่วนทุ่งข้างล่างเนี่ยรับน้ำได้ มีน้ำอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเรามั่นใจว่ารับน้ำได้ ประมาณมากกว่าห้าร้อยล้าน ซึ่งพายุที่จะเกิดเนี่ยหลังจากเราตัดน้ำต่างๆรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนเพียงแต่ว่า มันจะมีความกระทบ กับคนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใกล้เคียงตรงนั้นเยอะ เมื่อวานนี้เองผมก็ได้ไปลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ไปดูสภาพน้ำในเขตตรงนั้นก็ล้นตลิ่งแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันปล่อยมาอัตราประมาณสัก สองพัน ถึง สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีเนี่ยเป็นเวลา เกินครึ่งเดือนแล้วเกือบครึ่งงานเป็นเวลานานแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เออพูดง่ายว่า พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันพูดง่ายแม่น้ำแล้วก็คลองต่างๆเนี่ยท่วมหมดแล้วแต่ว่าน้ำยังไม่ได้เข้าทุ่ง เพราะเรายังเอาทุ่งเนี่ยเก็บไว้รับน้ำเพราะฉะนั้นมั่นใจว่าถ้าเหตุต้องเข้าทุ่งเนี่ยมันสามารถแก้ได้ แล้วทุ่งเนี่ยมีการรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านตั้งแต่ต้นฤดูกาลฝนไปแล้วตั้งแต่พฤษภาคมมิถุนาเนี่ย ทุ่งไหนที่เขายินดีรับน้ำก็ส่วนใหญ่ก็ยินดีรับน้ำนะครับแต่ว่ามันก็จะมีประเด็นค่าชดเชยตามมาซึ่งเดี๋ยวทางรัฐบาลก็จัดการโดยระเบียบของก็ต้องดูทีว่าจะใช้ระเบียบของกระทรวงเกษตรหรือใช้ระเบียบปภนะครับนะก็จะสามารถจัดการได้อันนี้ก็ให้ทุกท่านมั่นใจเลยว่า การจัดการน้ำในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้อำนาจตามพรบทรัพยากรน้ำและประสานหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น สำนักงานสุขภาพแห่งชาติกรมชลประทานนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาสสน และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งกรมอุทกศาสตร์นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นงานส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราทำเนี่ยเราก็อาศัย backup งานวชของเราเพราะงานวชของเราส่วนหนึ่งคือคือการ run แม่น้ำเจ้าพระยาการจัดการและที่สำคัญคือปัจจุบันเนี้ยถามว่าทำไมเราถึงคาดการณ์ฝนไม่หรือคาดการณ์ฤดูกาลที่แม่นยำขึ้นเพราะว่าการบริหารจัดการเขื่อนปัจจุบันนี้เขาเรียกใช้ระบบการคาดการณ์ล่วงหน้า เมื่อก่อนเนี่ยเขื่อนประมาณก่อนปีหกสองเนี่ยเขื่อนไม่ได้ใช้การบริหารจัดการล่วงหน้าหลังจากปีหกสองต้นมาเนี่ยตั้งแต่มีการตั้งสำนักงานแห่งชาติเนี่ยเราปรับระบบการจัดการเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งหมดในประเทศเนี่ยเป็นระบบคาดการณ์ล่วงหน้าเอาฝนคาดการณ์ล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนหรือมาใช้ในการ ประเมินสถานการณ์ว่าเราจะบริหารจัดการน้ำยังไงปีนี้ก็เช่นกันเราก็ติดตามทุกอาทิตย์ จริงๆแล้วอย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณสัก ตั้งแต่กันยาเนี่ยเรามีการประชุม ศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าเพื่อเตรียมการจัดการน้ำเนี่ยทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสองวัน นะครับอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งประชุมไปเมื่อวัน ศุกร์นะครับนะ ที่ ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมเอายี่สิบหก ยี่สิบหกศุกร์ยี่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยครับแล้วก็ ก็มั่นใจว่าจะปลอดภัยรวมทั้งท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่า เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ของหน่วยงานนะเพราะว่าวันพุธนี้ผู้บริหารสำนักงานแห่งชาติจะเปลี่ยนแล้ว แต่ท่านเลขาท่านใหม่เนี่ยก็เรียกท่านรองเลขาไปหารือกันแล้วเพราะว่าการจัดการภัยพิบัติมันต้องมีความต่อเนื่องนะก็ให้มั่นใจว่าเราเราพวก การจัดการในช่วงเวลาที่ผ่านมามีความต่อเนื่องมากนะครับแล้วก็มีการเตรียมการไว้ก็ให้ทุกคนมั่นใจเลยว่า มันจะกระทบในวงจำกัดและพื้นที่ที่ระบุไว้และพื้นที่ที่เราคิดอยู่แล้วว่าเขามีความพร้อมและคุยกันล่วงหน้าแล้วแต่ว่าแน่นอนว่าท่านใดที่อยู่ริมแม่น้ำโดยเฉพาะยิ่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในเขตนอกคันกั้นน้ำนะครับก็คือตัวที่อยู่แบบ บริเวณ ติดแม่น้ำอ่ะแล้วก็ห่างไปคันมาอยู่ห่างไปน้ำประมาณสักห้าร้อยเมตรเรืออะไรเงี้ยประมาณนะครับแต่ผู้ที่อยู่บ้านเงี้ย ทุกคนเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเสี่ยงท่วมทุกปีแล้วก็ในรอบสี่สิบปีเนี่ยเขาท่วมมากกว่าสามสิบปีอยู่แล้วมันเป็นปกติเอาง่ายๆว่าตรงทุ่งราบเจ้าพระยาตรงนี้นะถ้าปีไหนน้ำไม่ท่วมนะแสดงว่าปีนั้นแล้งจัด นะหน้าแล้งจะไม่มีน้ำใช้อะไรนะครับก็ก็ก็ให้เรียนทุกท่านว่าในเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเตรียมการแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับเพราะว่าเรามีการเตรียมการมายาวนานนะครับแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือถึงแม้จะจำกัดนะแต่ว่าเราก็ทำเท่าที่เราคิดว่าวิชาการจะเข้าไปสนับสนุนการคาดการณ์ต่างๆได้ครับ
ย้อนไปที่ทุ่งรับน้ำโพพยานะครับจังหวัดสุพรรณเนี่ยมีพื้นที่ถึงสองแสนกว่าไร่สามแสนเนี่ยและช่วงกันยาเนี่ยฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยความมั่นใจอยู่นะ
อย่างนี้ครับ ประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานี่นะเรามีการทำข้อตกลงกับเกษตรกรก็คือว่าพื้นที่ทุ่งรับน้ำ ตามที่บอกทั้งสิบทุ่งเลยนะตั้งแต่บางระกำลงมาเลยโพพยาแล้วก็อีกแปดทุ่งในเขตเจ้าพระยาเนี่ย เรามีการทำข้อตกลงว่าเกษตรกรกลุ่มนี้จะได้ปลูกเร็วกว่าเกษตรกรกลุ่มอื่นทั้งหมดคือจะได้ปลูกประมาณสัก ปลายเมษาต้นพฤษภาแล้วประมาณต้นกันยาเนี่ยจะเก็บเกี่ยวหมดแล้วซึ่งเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บเกี่ยวประมาณกลางกันยาถึงปลายกันยานะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรกลุ่มนี้จะได้เก็บเกี่ยวก่อนแล้วก็มั่นใจว่าเมื่อเขาเก็บเกี่ยวเสร็จทุ่งตรงนี้ก็จะพร้อมรับน้ำพอดีนะครับแล้วก็ ถ้ามีน้ำเข้าไปเกิดความเสียหายต่างเขาก็ได้ค่าชดเชยและตรงนี้เป็นการที่บอกว่า เป็นการทำตามแผนที่มีอยู่นะครับตามกรอบของกฎหมายแล้วก็ ทำประชาพิจารณ์ด้วยนะครับก็มีบางทุ่งนะซึ่งเกษตรกรอาจจะไม่ค่อยยินดีรับน้ำนะแต่ว่าโดยธรรมชาติแล้ว น้ำมันจะเข้าทุ่งเองในบางพื้นที่นะครับก็ก็ก็เขาก็ต้องรับสภาพแต่ถ้าทุ่งที่เขายินดีรับน้ำเนี่ยก็อาจจะรับน้ำมากกว่าพื้นที่ที่เขาไม่ยินดีแต่ว่าเขาก็จะรับค่าชดเชยนะครับในอัตราที่เหมาะสมตามระเบียบของกระทรวงเกษตรตามระเบียบของกพแล้วก็อาจจะให้ระเบียบอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับดูตามความเหมาะสมแต่มั่นใจว่าปีนี้ถ้าลักษณะที่โยใสไม่น่าจะมีความเสียหายน่าจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมหรือพื้นที่บ้านที่อยู่ริมน้ำอะไรเงี้ยนะครับเป็นปกติครับ
ขอบคุณครับ
อืมสวัสดีครับ
ชัดเจนครับ เชิญครับน้องๆ